เมนูนี้นะครับ มีประวัติกับทางเชฟมากๆ มันทำให้เชฟมีรอยด่างพร้อย เดี๋ยวเชฟขออนุญาตหยิบไฟแช็กก่อนนะครับ
อย่าเลยดูไหมจิ้มมันดีไหม
เฮ้ย
จะสะกิดอีกนานเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนไม่ใช่แมงวีปัดอยู่ได้กูไม่ได้ตอมหีช้างอยู่นะเฮ้ย
ถ่ายอะไรของตัวเนี่ยเขากำลังย่างเนื้อกิน
อะไรแล้ว ไหนเมนูอะไรวันนี้เมนูอะไร
เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว
เนื้อโอ้โห อย่าบอกนะว่าจะถ่ายเนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว
นี่ดู
ดูดิเนี่ยโอ้ยน่ากินมากเลย
อี ว้ายร้อนร้อนน้ำมัน
น้ำมันใส่ปลายจริง
น้ำมันกัน
เหมือนมึงเหวอวันนี้บ้านเราใกล้จะเสร็จแล้วนะ แล้วตัวทำเมนูงี้
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะ
เอาเข้าไปกินในบ้านใหม่ดิฟ้า
มันกินข้างนอกก็ได้แค่เนื้อย่างบ้านใหม่ทำไม
ไม่เอา มันไม่ได้เราจะต้องเปิดประวัติศาสตร์แบบว่าบ้านใหม่เมนูแรกของบ้าน
ฉลองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออถูกต้อง
เปิดเลิกเหมือนตัดริบบิ้น
ถูกต้องเอานี่เข้าไปเลย
โต๊ะกับข้าวก็ยังไม่มี
ย้ายเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาจัดเองวันนี้
อันไหนเปิดช่องก่อนมาถ้างั้นตัวจะทำใช่ไหม
ไป มา
มาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel ช่วงอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ Channel ครับ
อาหาร
ประเดิมเลิกประเดิมชัยด้วยความอลังการอลังช่างแสงสว่างพุ่งพาด เมนูอย่างเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วเขาคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยตรงตาลึกหมดแล้วเนี่ยไปพร้อมแล้วลุย
A few inches later.
บอกเลยว่า พุ่งพาด
อลังช่าง
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปแต่งตัวให้มันเป็นเชฟให้มันดูดีก่อนนะ
10 minutes later.
โอ้
รีบเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ทำไมต้องขำอะไรเขาอะ
ยืนเฉยๆดิ
ทำไม
นี่ลืมอะไรปะเนี่ย ตัวลืมแล้วเนี่ย
ไม่ลืม
สควอตดิโอ๊ย
ไอ้เหี้ยมึงจะก้มทำไม
ชวนพี่เจี๊ยบหน่อยชวนพี่เจี๊ยบ
ไปชวนพี่เจี๊ยบ
โอ้โหพี่เจี๊ยบ
ลืมร่วมหลาน
ไม่งง
ไอ้จัดชิบโพงตายหาชาติมาอีดอกทองช้างเย็ด
โอ้ยถ้าหันเร็วไปอีกนิดนึงนะโดน
เราจะไปชวนพ่อและแม่เข้าไปสู่ ร้านอาหารภายในอาณาจักรใหม่ของเราแม่ ไป
ไอ้เหมยมันเจอ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
ไหว้พระก่อนที่จะไป ทำกับข้าวก็ต้องไหว้พระก่อนไหว้พระธรณี เชิญครับเชิญด้านใน
บ้านใหม่
เชิญด้านในบ้านใหม่มีเมนูพิสดารอลังการรอคุณอยู่ เชิญครับคุณปริยาครับ
เชิญไม่ได้เชิญแบบนี้ไม่ได้
อ๋อได้
เชิญแบบนี้ได้ยังไง
ไอ้แย้พ่อ ไปเร็ว
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
เรียนเชิญขึ้นไป บนภัตตาคารอาหารอาณาจักรออสได้ไหมเชิญครับพ่อ
เดี๋ยวไป
ไอ้ยัก ไอ้ยัก ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ชก
ไอ้ตายผมไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้เลย
ไปพร้อมแล้วแต่งตัวดีๆหน่อยนะแต่งให้เหมาะสมกับงานหน่อย
เดี๋ยว
งานนี้เชฟแต่งตัวเหมาะสมสุดแล้ว
มึงบอกใคร
บอกพวกนี้เราจะไปกินอาหารข้างบนได้ต้องแต่งตัวให้เหมาะสม
บอกตัวเองดีกว่าไหมไปแล้ว
A few moments later.
ตัว
เฮ้ย
มาแล้ว
โอเค
เตรียม
อีโต อุเทม
ตบเลยเตรียมรับ
ไหน
แขกผู้มีเกียรติเข้าบ้านใหม่ของเรา
เชิญครับท่านเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ตัวให้แถบผิด
วันนี้เปิดพนักงานเหรอครับ
อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะเฮีย
กลับมา
อย่าเพิ่งไปพ่อ
เดี๋ยว ชักก่อน นะเดินด้านนี้ครับด้านนี้ครับ เชิญครับเชิญครับ วันนี้ครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่
เข้ามาใกล้ๆได้ค่ะเข้ามาใกล้ๆได้
แล้ว
ไม่ใช่งูเห่าจะกลัวอะไรกัน
ใช่ไม่ได้กลัวมึงกูกลัวปัทยา
มันทำให้เชฟรำลึกถึงในวันเก่าๆคุณพ่ออาจจะเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเป็นแค่เนื้อเสียบไม้
นั่งคนเดียวทำไมไม่เชิญเรา
เชิญ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งพ่อ วิธีกินผิดวิธีกินผิด ต้องรอก่อน
ตัวไม่ได้บอกพ่อกับแม่ให้ไปคุยกันเหรอให้มาไปที่เดียวกันเนี่ย
ก็ไปที่เดียวกันเขาแต่งตัวคนละที่ก็ไม่รู้ อ่ะ
ยังไง
ก่อนที่จะกินเมนูนี้ถ้าได้ฟังประวัติของเมนูนี้ทุกคนจะซึ้งแล้วก็กินได้แบบน้ำตาไหล เมนูนี้นะครับทุกท่านดูทางนี้ก่อนเมนูนี้นะครับ มีประวัติกับทางเชฟมากๆ เขามันทำให้เชฟมีรอยด่างพร้อย ตรงนี้ครับ
เหนื่อยใจเหลือเกิน
รอยด่างพร้อยตรงนี้เกิดจากเมนูนี้ ตอนที่เชฟได้ย่าง เนื้อกระทะร้อนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เชฟจะทำให้ท่านชายและท่านหญิงกินกันเลยก็กันเดี๋ยวเชฟขออนุญาตหยิบไฟแช็กก่อนนะครับ
ได้
ยาเลยดูไหมจิ้มมันดีไหม
ว่ากลับบ้านเนี่ย
การทำนั้นต้องมีความสะอาด
บอกใช่ไหม มาตอนนั้นกูบอกให้เอาส้นตีนยัดไม่ให้ตาย ปากมันเข้าไปแล้วมันก็ไปยัดปล่อยมันมาจนแบบนี้ลามปามเลย อีลูกทรพี
เฮ้ย
นี่มันเขาเหรอเขาฟวย
ทีม security
ว่าตาเขาดีนะ
ดีมากดีมาก
safety ไว้ก่อน
ดีมากดีมากทำถูกต้อง
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
คุณลูกค้าใจเย็นนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ทำไม
ตรงนี้คือบรั่นดีที่เชฟทำการกลั่นออกมาด้วยตัวเองจะทำการราดลงไปใน เนื้อสเต็กตรงนี้จุด ไฟด้วยมือ
ถ้าคุณช้าลูกค้าหนีแล้วนะครับ
เชฟจะจุดไฟในกระทะด้วยมือเปล่า
เฮ้ย ทำได้ไง
ทำได้ดิ
เฮ้ย
ถุงมือเปียกขนาดนี้
เฮ้ย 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 เฮ้ยทำได้ไง เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
เอาอีกเอาอีก
รอยด่างคอยผ่านมาดิ
นี่แหละครับคือรอยด่างคล้อยที่เกิดจากลืมด่าง
แล้วตัวเอาเนื้อย่างเขามาทำเนี้ยนะ
ขมับแม่ง
ได้
เฮ้ย
ไหนเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงจะได้เร็วๆสิกูได้
เฮ้ยทำได้ไง
ไปไหน
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อยู่ก่อนครับ
กูว่าใช่แล้ว กูว่าผิดร้าน กูว่าผิดร้านแล้ว
ท่านครับ ลองทานก่อนสิครับท่าน มือผมนี่จะกุดอยู่แล้วแล้วท่านไม่คิดจะลอง
มันจะเหลือก้อนเดียวเนี่ย
แค่คิดก็มาแล้วอ่ะ
ลมสิครับท่าน
หอมไหมเมายังท่านพี่
เป็นไงครับท่าน
เหมือนกันเลย
นะ
กลิ่นเปรี้ยวเหมือนกันเลยสาบเหมือนกันเลย
เรียกว่าตกท่าน พี่ปากหมาจังเลยอ่ะ
เมื่อตะกี้ทุกท่านคงจะมองไม่ทัน
ขอเป็นภาพ slow ตั้งแต่ตอน
ได้เลยไฟจะลุกมือนี่
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
ห้ามลอกเลียนแบบด้วยนะ
ห้ามลอกเลียนแบบ
ก็ไม่มีใครเขาอยากเรียนหรอก
ว้าว
ร้อนไหม
ร้อน
ไม่มีใครอยากเรียน
มึงเตือนเลยบอกว่าไม่ต้องทำพี่ยิ้มมันทำให้ดูแล้ว
ไอ้เหรอ
เอาแล้วตกใจเลยตกใจ
เฮ้ยสวยเลยอ่ะสวยสวยสวย
โอ้โหควัน
สวย
โอ้โหโอ้โหควันเต็มบ้านไม่หมดเลย
สวยสวยสวย
สวยงามมาก
ๆสุดยอด
แล้วเมื่อไหร่
ขอขอบคุณทุกท่าน
เมื่อไหร่จะกินได้เนี่ย
เฮ้ยได้แล้ว
รับประทานได้แล้วครับ
ปิดไฟ
อ้าว อร่อยผมบอกเลย เมนูนี้คือเมนู
หยิบกันคนละหนึ่งไม้เลย แล้วลองชิมดู
ให้เลยพ่อให้พ่อเชิญครับ
ท่านพ่อท่านแม่อ้าวชิมชนชน
เชียร์
นี่ครับชน
ชน
อ้าว
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
อ้
กลิ่นวิสกี้
เค็มบวกกลิ่นเหล้า
เข้าไปในเนื้อ
เดี๋ยวพ่อไม่กินอ่ะตัวพ่อไม่กินอ่ะ
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
วันนี้
เชฟใส่วิสกี้เยอะ
โอ้โหใช่ครับ คือต้องบอกกันเลยว่าวันนี้นะครับเชฟทำเนี่ย ประสบความสำเร็จมาก เมื่อสมัยอดีตเชฟทำแล้วมันเกิดการด่างขึ้น
นี่เมื่อกี้นี่เขาเรียกไวน์ขาวใช่ไหม
วิสกี้ฝากระตุกครับ
กระตุกไม่ดีมือเลย
เมาแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมนูวันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามลอกเลียนแบบพวกเราเด็ดขาด
แต่โดนตีนได้ถ้าใส่ชุดนี้
ไปดีกว่าทุกคน
Number one ครับ
โอ้โหสำหรับคลิปนี้
เป็นไง เมนูธรรมดาของตัวกลายมาเป็นเมนูสุดพิเศษของทางเชฟยิ้ม
ส้นตีนเลย
หมดเลยเนื้อเขาไม่ได้กินดีเลย ไปค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็
อ่ะเต็งหนึ่งก่อน
เด็กๆนะคะ ห้ามไปลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะคะไฟอันตราย
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
อย่าลอกเลียนแบบครับอย่า
มาก
การกระทำในครั้งนี้ มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการเล่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถุงมือตัวนี้เราก็เห็นแล้วว่า
ไป
โอ๊ย
ชุบน้ำ
โอ๊ยโอ๊ยเราก็เห็นแล้วว่ากางเกงหลุดนะครับ
<laughs>
เราได้ทำการจุ่มน้ำ
ชุบน้ำนะคะ
นะจ๊ะ ให้มันเปียกแล้วมันก็จะไม่ร้อน เฮ้ยเฮียอย่าไปบอก พอบอกแล้วมันก็เอาไปทำตาม
ห้ามทำตามนะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI Channel นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ลาไปก่อน
ขอบคุณมาก
สนุกสนาน
บ๊าย
สวัสดี
ครับ
บายสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์นี้นะครับ อย่าลืมไปเจอกับพวกเราได้ที่ Bigo Live
Bigo Live นะคะ เวลา
1 ทุ่มถึง
1 ทุ่มตรงนะคะ ถึง 3 ทุ่ม
3ทุ่ม
10 นาทีนะคะ
คลิกตรงนี้เลยครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วไปร่วมสนุกไปพูดคุยกับพวกเราครับด้านใน
ลิงก์ด้านล่างนะคะ แบบสดๆ
ใช่เราจะมีเรื่องอะไรมาโม้ให้ทุกคนได้ฟังกัน
ใช่แล้ว
เจอหน้าตัวเป็นๆแบบนี้ถามตอบกันได้ตลอดเว
ใช่แล้วค่ะ
2 ชั่วโมงเต็มครับ
สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะแอป Bigo Live นะคะ เข้าไปโหลดรอไว้เลยนะคะและที่สำคัญถ้าใครโหลดไว้แล้วนะคะ
โหลดรอโหลดรอ
ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อน ID ของพวกเราไว้เลยนะคะเราจะมาไลฟ์กันนะคะ
ครับ อยากเจอทุกคนแล้วอ่ะ
เข้าไปพูดคุยกันนะคะ
เมื่อไหร่จะทั่วถึง
ใส่
วันนี้
สักที
ชุดอะไร
ลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดี
ฮะ
ใส่ชุดอะไร
ค่ะ
EP นี้เราจะใส่ชุดบิกินี่นะฮะอย่าลืมไปกดดูจะบ้าเหรอ
จะบ้าเลย เข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรสนุกสนุก